สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห
พูดนะ
ฟิล์มฟิล์มผู้ชายที่บอกเลย
มอบชุดมอบชุดเลยบ่
ไม่ได้บอกคือ
จะบ่ขึ้นน้ำมูติพี่
บ่แล้วขึ้นขึ้นไปเพิ่นยากเพิ่นเฮ็ดหยัง
ฮะ
ขึ้นไปยากเพิ่น
เอาว่ามันเจ้าสิได้ขึ้นน้ำเพิ่นเอาระดับผู้นำทีมงาน
และไอ้ถามนะ
ฮะ
คือว่าเพิ่นแจกข้าวกล่องอยู่ไสสิเด้ขึ้นนี่
เออหิวเข่าวซะเนี่ย
อยู่เทิงเทิงอยู่เทิง
ถ้ากันหิวเข่าวเขาหายเฉพาะคนทำงาน
อยู่เทิง
ข่อยกำลังทำงานเด้นี่ข่อยเป็นพี่อาเด้นี่
พี่อาพี่อาได้นี่
พี่อาแปลว่าหยังวะ
พี่เชน
พี่เซนอ้าวถือว่ามาซอยวงโปรโมทโปรโมทเออเอาเฮาถือว่า
นี่
แต่ว่าอยู่ไสก็
เขากล้องอยู่เขากล้องอยู่
ว่าเขากล้องไหมน้ำอารมณ์มันน้ำอารมณ์มีบ่น้ำอารมณ์
บ่มีมีแต่เขากล้อง
พี่น้องมีแต่เขากล้องบ่
เขาซื่อๆ เขาเป่า
เพิ่นให้ห่อบ่เอาผู้เดียวเอาจักกล้องจักกล้อง
ตอนนี้เหลือแต่กล้อง
ตอนนี้เหลือกล้องเขาเบิดแล้วเออบ่เอาบ่เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เหลืออยู่ว่าว่าแล้วมันเหลืออยู่ฮะ
มันบูดตัวนั้น
อุ้ย
ฮะมัน
แพคเกจจิ้งไหมบ่
บ่มันบ่แม่นแล้วขันบาง
ถ้าเด็กกำลังกดหัวกัน
แม่นเขาไปไทยเขากางเกงในเขาเจ้าได้บ่ไอ้สมมุติว่าเขาไปไทยกางเกงในแดนเซอร์ได้บ่
โอ้ ย
มันจะเห็นทำแดนเซอร์ผู้หญิง
แดนเซอร์ผู้หญิงแท้สิเป็นหยังทำจะได้
มันจะเห็นทำแดนเซอร์ผู้หญิงมันใหญ่กว่าของเขาอีกปะเอาไปใส่กลับไปปะไปข้างนอกปะอุ้ยอันนี้น้องน้องจูน้องบอล
บ่แม่น
โอ้ยน้อง
ฝัน
ขวัญเออขวัญอันนี้อาจู ครับเตง นี่สามสามหนุ่มสามมุมเลยป๊าด
บอนี่ข้างนี่นมอยู่
อุ้ย
ไล่เรียงกันเลย
นี่นี่สามคนนี่เขา
อันนี้บ่าวแวงไงบ่าวแวง
เนี่ยเนี่ย กูระแวงมึงตอนนี้ ขยับเข้ามาใกล้ๆขยับเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเขาเขาจะครับ
เออครับ
เนี่ยเขาเห็นความแตกต่างเลยว่า
อุ๊ย
เด็กกับคนแก่
อุ้ย
โซนอะบอก
หนักกว่าผมอีกครับ
กูบอกน้ำแล้ว
โอ
บัวบัวบัวงอนงอนงอน
้ อย่าให้ เออดีดีเออ
งอน กูกูว่ากูว่าเป็น
นี่นี่คือ นี่ครับธรรมดานะครับวัยรุ่นยังเย็กเป็น
มันคือบอกคือเก่า
โบ
เอียงตอดมึง
ว่า
เอียงตอด
ว่า โอ้ย
กูว่าเป็นยังคือว่าถอดอันนี้
ไปยัง
ออกกล้องไปเลย
อุ้ย
พระเอกมาเลย
เอ้า
มา
นางเอกที่นี่นางเอกที่บุย
มาใหม่มาใหม่บอต้องมาดีกว่ามั้งถ้าจะเป็นช่องนิวแต่มาดีกว่ามั้ง
โอ้ยดอกแห้งอยู
เหลอ่ยู่
อุบล
พูดอ่ะ
หันขึ้นหันขึ้นหันป้าไอ้ายป้า
ไปไป
ไปเมืองซุปเปอร์สตาร์ตัวซุปเปอร์สตาร์หึ
เบิ่งซุปหน่อไม้
ครับสวัสดีครับ
เรามีห้องส่วนตัวพร้อมเด้
เอา ของตัวตัว
เราอยู่ผู้เดียว
พี่
จะไปแซม
เขาเอาไว้ผู้เดียวสิเอาตอนนี้ตัวนั่งแต่สู
บ่เขาเจ้าลงมาหมดแล้ว
หมูเขาจะลงมาเบิดจะได้จะฟ้องไปอยู่ผู้เดียวจังสันพระนั่งอย่างไงเขาจะให้อยู่ผิด
อ้าว
สมผมก็อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวพี่
บ่มีพัดลมอยู่พุ่นพัดลมแอร์บักใหญ่
คือเป็นตับเมื่อยเธออยู่นี่
เอ้า
พุ่นพัดลมแอร์บักใหญ่
พระนั่งอย่างไงคือว่าเอาแท้
นี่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 ห้องนี้ห้องนี้
ป๊อปแปม
พุ่นพุ่นซุปตาใหญ่พุ่น
ป๊อปแปม
ใช่ล่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ล่ะพุ่นดิโอเค
เดี๋ยวพอดี แล้วว่าจากของน้ำไฟมันกลัวซอยเลยใช่ไหม
อุ้ยพี่น้อง
ไฟคือกลัวซอยเลยไหม
เอาใช่ล่ะ
อุ้ยหัดเต้นวิล่ะไอ้ว้ายคุณพี่น้องเฮาหัดเต้นแล้วมันเต้นใส่กระจก
คือกาเฮ็ดซะนี่
ป๊าดเพิ่นให้อยู่นี่ว่าที่ว่า
จักเพิ่นให้อยู่บ่อยู่เขามาแล้วล่ะ
ส่วนตัวตัวนี้แหม่
เป็นอายุเป็นอายุ
โอ้มีหอดของน้ำก็ดีแท้
ดีแล้วเนาะมึงหิวเขามึงก็ไปเลย
โอ้นี่พี่น้องเดี๋ยวเอาไปให้ลูกพี่ก่อนเข้าไปหยอกแล้วก่อนลูกพี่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 เขากล้องสร้างได้แล้ว
ฮะ บ่เอากล้องบ่ต้องแกะเด้อผูกผูกปากไว้เลยน้องผูกปากไว้ไอ้เสียวเมื่อบัตรเขาเจ้า
ฮะ เอาไว้ใส่ โอ้ยหากินโซ่จนเดือด
ฮอตดีได้แล้วของฝากวันนี้ปาดไอ้
คิดไม่เอาของเขาเลย
บ่ต้องไปกินดอกเขาเฮา
โอ้ย
ได้แล้ว
เก่าหรอบ่ได้กินมากินของฟรีมาแล้วเด้
บ่ เอาบ่ได้ว่าสิกินสิห่อดิเด้อห่อมากินเฮือนแล้วเนาะไปแจกพี่น้อง
นั่น
ปืนไปใช้ปืนเฮา
อ้าวนี่เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องครับพอทีมงานดนๆพอเทื่อผมก็ฮอดเนาะได้เว้ากันคิดฮอดความเก่าความหลังนะครับ ผมอยู่นี่ครับพี่น้องหม้องนี้ล่ะเจ้าลงไปแล้วหม้องนี้มันมีพัดลมแอร์เลยก็เลยบ่ลงไป
เอาพี่น้องเข้าป้าน้องผมแปมเสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแต่งหน้าทำทำผมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะได้มอบความสุขความสนุกสนานให้กับพี่น้อง
ซื้อไม้แซ่บ
งามเลย
อะพี่น้องเข้าลงไปข้างล่างเตรียมตัว standby ครับ standby ครับพี่น้องเป็นกำลังใจครับพี่น้องมื้อนี้ครับ อาคารกีฬานะครับ มหาวิทยาลัย มหาสารคาม
เต็งเต็งเต็งเอาข้าวลงมาด้วยหน่อย
ฮะ
ข้าว
ตอนแรก เอาคือว่าเขามาให้ชั้นชั้นแรง
ฮะ
คือว่าเขามาให้ชั้นแรง
โอ้ยอีผักสุกรเอ้ยกูกับหูพอดี
ว่าเป็นดาบท
เอาข้าวให้หน่อยเตง
ฮะเอาอะไรมันมีกะเพราไก่กับไก่กระเทียม
เออเอามาโลดยุ้มมาสักสามอันกับกระเทียมก็ได้
หมดแล้ว หมด ไก่กระเทียมหมด
แล้วมันสิบอกหักทำไมอ่ะ
เอาไก่กระเทียมใช่ไหม กี่กอง
สาม
พอเหรอ
อย่างละสามเอามาเอามาโลดน้องๆอยู่นี่ก็ยังไม่กิน
เดี๋ยวเอาลงมาเลย เพราะบางคนก็ยังไม่ได้กิน
แล้วข้าวใคร
โอ้ยได้ย่างขึ้นไปอีกแล้ว ได้ย่างขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ยเอ้า
ใหญ่ไม่อยู่สันเทือ
พี่อาพี่อาสวัสดีครับ พี่อาสวัสดีครับ โอ้ยเจอพี่อาแล้วพี่อา อุ้ยโอ้ย้ายบ้านแล้วป่ะพี่ เอากับข้าวไปให้เพิ่นก่อนผู้ทั้งล่าง อันนี้ไก่กระเทียม เอาไก่กระเทียมก็ได้ ไปเอาเอาข้าวลงไปให้พี่วัดศิลปินเพราะว่าบางท่านก็อยู่ข้างล่างครับขออนุญาตนะครับ
มันเป็นยังไง
ฮะ
เอ
เบิร์ดเลยนะ
อ
เบิร์ดได้น่ะ แม่นบ่เอามาให้
ต้องละสิบบาทได้ลูกมั้ย
ว้ายเขาแจก
เอาเขากำไร
กันบ่ปากก็ต้องปากกันเนาะ
เออช่วงนี้ปิดโรงงานเห็นว่าพี่ว่า
ก็ก็
เต็ง
ต้องขอบคุณมันพี่วัดเขาสั่งข้าวมาให้พวกเรานะพี่วัด
เนี่ยเนี่ยเร็ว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 
พี่วัดลงทุนเองเลยนะ
เร็ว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 
ผมทานแล้วครับผม
มาลาวลาวมาเอาดี
เพราะว่าเขาดิวกับผู้จัดงานแล้ว
กดที่รถที่สาม
โอเคพี่น้องเตรียมตัวขึ้นครับพี่น้องครับ ผมขึ้นโชว์แรกครับกับพี่ขวัญนะครับ พี่ขวัญอินทูออน
เออเนาะเป็นที่ตัวเดียว
ฮะ
นี่ต้องให้
อินดูออนกับอิน
ซื้อยังกันซื้อยัง
กดอันก็เสียกดจากกรว่าแม่น
ยังก็เอาดีๆ
พิธีกรครับ
อิทธิกร
บักลา น้องเฟียมบ่ลูก กินข้าวไปครับ
แม่นครับ
มากิน
ผม
อันนี้รถมีศาสตร์บ่
ข้าวครับ
คาสั้น
ฮะมีรถมีศาสตร์บ่
ฮะ
มีรถมีศาสตร์บ่
บ่มีทางนั้นเดี๋ยวบอกขวามากินข้าวไป
เอา
เอา
อุ้ย
เอาเอาเดียวได้ไหมทำอีกนะ
กินไปอ๋ออ๋ออ๋ออีกดอีผักสุมงอนมึงโอ๊ย
โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอุตส่าห์เอาลงมาให้นี่เอาลง
ฟังเถอะฟังฟังได้มาสองมาถามไหมอ่ะถามถามน้องฟิล์มถามไงถามเนี่ย
ฮะ อ่ะถามถามน้องฟิล์มถามไง
พอถามว่ากินเขาเนี่ยถาม
ละน้องฟิล์มครับกินข้าวยังครับ
เออ
อ่ะป๋องได้ปะเนี่ยป๋องได้ปะ
ถาม ถามก่อน
บอกป๋องมากินข้าวไปบอกฮาตำกองมึง
โอเค พี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ที่แตก.